โอเค กลับมา สู่ Mini World Block Art นะคะ ก็เดี๋ยว EP นี้เราไปอัปเดตสถานี ดวงดาวกันนะคะ ไปก็ครั้งที่แล้วเราได้ไปสำรวจเกาะลอยฟ้าแล้วเราก็ได้ชิปตัวนี้มา นี่ตัวนี้ ดูยังไงนะ โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้ว 9 โมง โอเค ไปสถานีกัน เอ๊ะ ตกใจนึกว่าเช้าทำไมยัง อยู่กัน ตรงไหนนะ สถานีอยู่ตรงนู้น นู่นไง ทำไมวิ่งไม่ได้อะ ทำไมยังวิ่งไม่ได้ อ๋อวิ่งอยู่นี่หว่า ยังไงอะ เช็ค ปิ้งปิ้ง สวัสดีนัก ผจญภัยนี่คือ คอนโซล สถานีดวงดาวคุณสามารถเลือกบริการที่ต้องการ ได้จากเมนูด้านขวามือ ตรวจเช็ค สภาพอุปกรณ์ บันทึกตำแหน่งบ้าน คู่มือการท่องดาว ออกจาก อะไรอะ สถานะ คอนโซลปัจจุบัน ไม่ได้ใช้งาน เปิดฟังก์ชันแผนที่ เปิดแฟ้มข้อมูลตำแหน่ง อะไรวะ งง ตำแหน่งบ้าน อ๋อ แล้วไงต่อ โอ้ ขอบคุณสำหรับดวงดาว ตำแหน่งบ้านของคุณถูกบันทึก ในสถานีเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณ ประสบปัญหาในโลกในอนาคตคุณสามารถ เริ่มต้นการผจญภัยได้ อีกครั้งจากสถานีนี้ เหรอ แล้วไงต่อ อะไร งง <laughs> แล้วมันใช้ไอ้ตัวนั้นยังไงอ่ะ คู่มือ อ๋อ มีโลก โอเค งง แล้ว ชิปนี้ใช้ยังไง อัปเดตสถานี งง งง งงจ้า แต่เราลองไปอีกสถานีดูว่า มันจะให้ทำอะไร แต่ชิปมันก็ยังอยู่ครบ โอ้ย เจ็บ ชิ้นส่วนหลักของเครื่อง เทเลพอร์ต ระดับสูงสามารถ ใช้ชิ้นส่วน ได้ประกอบชิ้นส่วน อัปเดตเครื่อง เทเลพอร์ต การเดินทาง ระดับสูง เมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือมันต้องแบบ เดี๋ยวลองไปใช้กับเครื่องนู้นแล้วกัน หรือมันต้องแบบอะไรนะ ถือไว้แล้วก็คลิกขวา ที่สถานีหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปทำกัน ก็ยังงงๆอยู่นะ ต้องใช้ยังไง กดตึ๊ก ไม่ใช่ บันทึกตำแหน่งบ้าน อะไรวะ งง ว่าใช้ยังไงวะเนี่ย แล้ว ยังไงอะ อะไรวะ ไม่เห็นมันใช้อะไรได้เลย เดี๋ยว คู่มือ ตำแหน่งบ้าน ปิดฟังก์ชัน อะไรวะ ฉันก็งงอยู่ดี อะไรครับเนี่ย กลับบ้านก่อน ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ปุ๊บ ตอนนี้ question mark ขึ้นบนหัวแบบ ปิ้งปิ้งปิ้งอะไรวะ อะไรวะ ไปผิดทาง อ๋อหรือแป๊บนึงนะ แล้วทำไม จุดเกิดฉันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ อ๋อ อ๋อ เปลี่ยนจุดเกิด เอ้าแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้ จุดเกิดฉันต้องอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวจะจำทางกลับบ้านไม่ได้ เปลี่ยนจุดเกิดฉันไม่ได้ โอ้ต้องใช้ดาวอีก อ๋อไม่เป็นไร แล้วมัน ใช้ยังไงเนี่ย อันนี้อ่ะ โฮโลแกรม ไม่ใช่ มัน หรือว่า ต้องอัปเดต เนาะ เอ๊ะ <laughs> โอ้อาหารเยอะมาก เอาไงดี สร้างยังไงวะเนี่ย ชิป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  เอ๊ะ <laughs> ใช้งานยังไงวะ อัปเดต ห้องโดยสาร ใช้งานยังไงวะเนี่ย อัปเดต อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ชิ้นส่วนประกอบ เดต อะไรครับเนี่ย มันต้องสร้างอะไรหรือเปล่า นี่กล้องอะไรอะ กล้องทำหนังสือ โต๊ะพิมพ์เขียว มีไว้ทำไมอะ โอ้โห เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อน อะไรวะเนี่ย โอ้พลาดเองเหรอ อ๋ออยู่ไหนอ่ะ อุ้ย หมดเลยเหรอ อันเดียว ตกใจ นี่ไง เฮ้ย ทุกคน คิดว่า นี่ว่านี่ตาบอดแล้วแหละเอาจริงๆ อะไรอ่ะ หาตั้งนานเอาไว้หาไม่เจอ เฮ้ย อันนี้ยังไม่มีอ่ะ ใช่ไหม ต้องมียังอ่ะ ใครยังไง ไม่มี ต้องไปหา อันนี้ แล้วก็อันนี้กี่อันนะ เฮ้ย โห หาตั้งนาน อยู่ตรงนี้นี่เอง หนึ่ง ไคยาไนท์หนึ่ง ต้องไปหาไคยาไนท์ เอานี้เก็บก่อน เก็บก่อน ไป กระตุกกระตุก เดี๋ยวเราต้อง เอานี้เก็บไว้ก่อน กลับมาทำต่อ กลับไปเอานี่ค่ะ ใบไม้ อ๋อใช่ เดี๋ยวเราตัดต้นไม้เลยดีกว่า นี่ใช้ตัวนี้ตัด ถ้าเกิดอันนี้ไม่ได้เลย ชาร์จ มันต้องชาร์จป่ะ เปิดอันนี้เหรอ แล้วมันก็จะ โอ้ชาร์จจัง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ปุ้ม ระเบิด นี้ ทีเดียวแบบได้ทั้งต้น ว้าว เก็บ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  เก็บหมดละ อันนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ กำลังชาร์จ skill ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 เก็บเก็บเก็บ น่าจะเยอะแล้วมั้ง อุ้ยเยอะแล้ว60ก็พอ โอเค ลงไปข้างล่าง เอ๊ะ บ้านอยู่ไหนที่นู่น โอ้มาเยอะมากเลย กิน ก่อน ต้นไม้ เดี๋ยวเราจะปลูกต้น ซากุระไว้ที่บ้าน แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปหาไคยาไนท์ก่อน เอานี้มาขุด ลงล่าง ตุ๊บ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  ไคยาไนท์ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้จะมีไหมเนี่ยแต่ว่าถ้ำก็เยอะอยู่ จึ๊บจึ๊บ โอ้ มีเสียงนกข้างล่างด้วยอ่ะ คนได้ยินไหม หรือว่าเป็นเสียงเพลงเสียงเพลงอะ ข้างบน ขึ้นมาตรงนี้ ไปสำรวจ หาไคยาไนท์ ใช้หินด้วย ปุ๊บโอ้โหตก หมดแล้ว ตรงนี้ ยัง หมด โอเค หมดเราก็อุด เราไม่อยากให้มีแบบทิศทางการ ให้เดินเยอะเกินไป ปิดปิดปิด หินก็ได้ หินก็หมดแล้ว อะไรครับเนี่ย เก็บถ่าน ถ่านเยอะมากเลย เดี๋ยวเอาคอไปด้วยรู้สึกมืด มีเสียง เฮ้ยโอ้ยตกใจ เฮ้ย นั่นคืออะไรอ่ะ รูนปะ แร่แบบนี้น่ากลัวมากเลย เดี๋ยวจะเป็นเหมือนครั้งไอ้ที่แล้วอ่ะ มีตัวน้องเดินมาวิ่งเล่น วิ่ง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 แล้วก็ตีตี แต่เราต้อง ใช้เลขขุดอะใช้ตัวนี้ขุด กดหนึ่งไว้ก่อน นั่นไงพอแล้ว อ้าว จุ๊บจุ๊บอ้ายอ้ายเตะไม่ทันเตะไม่ทัน เฮ้ยทำไมน้องตายง่ายจังรอบที่แล้วน้องตายยากมากเลย ปุ๊บ โอเคเมื่อกี้เราได้อะไรมา นี่ อ๋อ รูนเนาะก็คือรูน เหมือนกัน เอ๊ะทุกคนเจอแล้วใช่ไหม นี่คือไคยาไนท์ใช่ไหม ใช่ไหม เย้เราเจอไคยาไนท์แล้วกลับก่อน เดี๋ยวค่อยมา ทีหลังเฮ้ยอันนั้นคือ ว้าว แปลว่าใน Mini World ไม่มี แร่ อุ้ยโอ้โหแร่เยอะมากเลย Mini World ไม่มีแร่อะไรนะ แร่ทอง เอ้ย แร่เพชรใช่ไหม diamond เฮ้ยแต่ทุกคน เราเหมือนเราจะหลงแล้วอะ หลงอีกปะเนี่ย ว้าย ตกใจล่วง โอเค กลับบ้าน เราได้ไคยาไนท์มาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับไปคราฟก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอ๊ะ เอ๊ะทางไหนวะ อ๋อนี่ ไฟ ครับ เอ้ย ติดติดติด นี่ไคยาไนท์เอา เอา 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 ตึ๊บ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  โอ้ ข้างนอกฝนตก ครับ เอ้ย เดี๋ยว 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 เรา อุปกรณ์ให้เรียบร้อย ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ ปุ๊บ แล้วก็ครับ ครับ เรียบร้อยอ้าว อ๋อต้องเอาไปทำอะไรก่อน อ๋อสำเร็จแล้วนี่ อะไรครับเนี่ยแล้วต้องเอาไปทำอะไรต่อ อะไรอีกอะ ชิ้นส่วน อะไรเอาเดี๋ยว อ๋อ ต้องเอาไปอัปเดตเครื่องใช่ไหม กี่โมงอะ เอ้ยไม่ใช่ 4 โมงโอเคป่ะ อัปเดต เป็นเลเวล2เพื่อเราจะได้ไปที่ อะไรนะ นรก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันมีลาวาเยอะๆ เอ้ยอัปเดตเรียบร้อย เย้เฮ้เฮ้ โอเค สำหรับ EP นี้เดี๋ยวเรา ลากันไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบายครับผม